โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกม X-SAMKOK อีกเช่นเคยนะ ถ้าแบบว่าเสียงแหบๆไปยังไงขออภัยด้วย เจ็บคอไม่หายเลย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย โอเค นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะครับผม ก็เล่นมา 7 วันแล้วนะครับ มา รีวิว ID สักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ คือพลังผมขึ้นมาเป็น 4,400,000 แล้วนะครับ มีจูล่ง 5 ฟ้านะครับ โจหยิน 2 ฟ้า เตียวหุย 5 แดง ขงเบ้ง 4 แดงนะครับ แล้วก็มาเฉียว 3 แดง มีเตียวเซียนนะครับผม 3 แดงเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ หลักๆเลยทีมผมเนี่ยบอกได้เลยว่า ตึงนะ <laughs> ตึง นะครับ ในการไต่หัวคอยเนี่ย ผมว่าทีมผมก็เอาเรื่องอยู่นะ บางคนที่พลังเยอะกว่าผมเนี่ย ยังตี ไม่เท่าผมเลยนะ เพราะว่า หนึ่งเลยคือตัวของผมเนี่ยมันมีการ สร้างโล่เนาะ แล้วก็ไอ้เจ้า เตียวครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เตียวหุย <laughs> ชื่อเตียวหลายตัวเหลือเกิน นะครับ ไอ้เตียวหุยเนี่ย มันคือ ตัวที่เหมาะกับพวกสายเติมหรือว่าสายฟรีพวกนี้เราก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคนที่แบบว่างบไม่เยอะเนี่ย อย่างผมเนี่ยก็ปั้นเตียวหุยสักประมาณ 4 แดงก็ได้หรือว่า 5 แดงก็ได้ พอเราไม่ใช้ก็เอาไปกิน ผมตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเตียวหุยไปกินหรือว่าจะเอาในส่วนของ ม้าเฉียวไปกินดี ข้อดีของมันก็คือมันจะ สร้างโล่ ไร้เทียมทานไง แต่ว่าข้อเสียมันก็คือเรา damage ไม่พอ เพราะว่า ตัวของ จูด้งผมเนี่ย ถามว่ามันเก่งไหม มันยังไม่เก่งพอครับ มันต้องดาวเขียวก่อน เดี๋ยวมันจะแบบเก่งกว่านี้ ก็พอถูๆไถๆไปได้ แล้วก็เตียวเซียนเนี่ย บางทีมันก็ติด บางทีก็ไม่ติด ก็เล่นเล่นหลายๆรอบเอา เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะว่า step combo มันเป็นยังไง เปิดมาเตียวเซียนเนี่ยจะฟาดไปก่อนเลย ติดไหม ไม่ติด ถ้าไม่ติดเราก็จะโดนอย่างเงี้ย ถ้าติดเราก็จะได้เปรียบ แล้วก็โจหยินเนี่ยกางโล่ไปครับ เห็นปะ แต่ว่ามันจะไม่กางให้ตัวเองนะ มันก็เป็นตัวการริปโป้ได้อะ ร่วงเลย เนี่ยม้าเฉียวผมก็ไม่ค่อยแรงนะ ถ้าแบบม้าเฉียวแบบดาวเขียวอะ ผมเห็นบางคนนะแรงมากเลยนะ ก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ไหวนะนี่เขาก็ติดกันอยู่เหมือนกัน ผมก็อยู่อันดับ 15 ตอนนี้พลังผมเนี่ย อยู่อันดับ 19 ของเซิร์ฟเวอร์นะ มาดูในสังเวียนดีกว่า เดี๋ยวนี้ผมชอบตีสังเวียนแหละ <laughs> สังเวียนเนี่ยล่าสุดคนที่เขามาตีผม เนี่ยผมก็ตีเขาไหวละ บางทีก็แพ้บางทีก็ชนะนะ เพราะว่ามันแพ้เราไม่เสียแต้มเนาะ ถ้าเราชนะเราก็ได้แต้ม แต่คนนี้เขาตีผมไง ตอนแรกเขาตีผมเขาแพ้ผมนะ แพ้เพราะอะไรเรามาดูกัน แต่ว่าดูพลังเขานะ 5,300,000 ผม 4,400,000 เขาแพ้เพราะว่า อะไร เดี๋ยวเรามาชมกัน คือ สำคัญเลยก็คือ ภาวนาให้เตียวเซียนของเขาเนี่ย ไม่ติด ติดของเราใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไร เรามีเตียวหุย นี่ เราติด2ตัวเขาเลย เห็นปะ ถามว่าเตียวหุยนี่มันเก่งยังไงก็คือ มันจะสร้างลูกไร้เทียมทาน แล้วก็ ดูสถานะนะ อ้าว อันนี้คือแบบ มันไม่ลงตัวนี้ไง แบบบางทีมันไปลงตัวที่มัน นับจาก HP ใช่ไหม ซึ่ง มันก็คือข้อเสียตรงนี้แหละ บางทีเราอยากให้มันลงตัวของจูล่ง เพราะว่า มันจะสามารถล้างให้กับจูล่งได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ลงก็ตามสภาพ ก็เอฟเฟกต์นี้ไม่ติดอีกของโจหยิน อันที่จริงโจหยินมันก็แบบ ดึงสถานะผิดปกติจากเพื่อนมาได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราชนะได้ไงเนี่ย ผมก็ นี่ไง โอ้โห เราตีเขาทีเดียวอะ ทำไมเรามันแรงขนาดนั้น <laughs> อันนี้คือแบบ คือ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันแรงขนาดนั้นเนาะ อันนี้เรามาดูตัวเขาก่อน ตัวเขาเนี่ยก็คือ damage อะ damage จริงๆเขาไม่ค่อยมีอะ damage เขา ถ้าเทียบกับของผมเนี่ย ผม damage แรงกว่านะ แต่เขาปั้นเตียวเซียนนำ แล้วเขาน่าจะชนะผมอีกรอบหนึ่ง เขาตีผมชนะ แสดงว่าเตียวเซียนรอบเนี้ยไม่ติด เตียวเซียนตีไม่ติด เพราะผมโดนลดความโกรธด้วยนะ โดนลดความโกรธ น่าจะโดน ตัวไหนสักตัวหนึ่ง โอ้โห damage อย่างแรงเลยทีเนี้ย เนี่ยคือมันลงผิดตัว มันไม่ยอมลงตัวเนี่ย คือแบบ มันข้อเสียของไอ้เตียวหุยเนี่ย HP ต่ำที่สุด2คนนะ แล้วคือแบบ 290,000 240,000 ก็คือผมปั้นจูล่งนำไง เดี๋ยวผมก็จะกินแล้วแหละ เดี๋ยวเนี้ย เนาะ เดี๋ยวเรามาตีเขาสักหน่อยแล้วกัน ว่า เผื่อชนะ <laughs> เป็นไง ชนะเฉยเลย ก็ เก็บแต้มไป ก็หาเก็บแต้มไปเรื่อยๆ เราก็ดูเอาว่า เนี่ย อย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสชนะ <laughs> ไม่มีแพ้ ผมก็ตีไปเรื่อยๆเลยแบบ ไม่ได้เสียดายไอ้แต้มตีเพราะว่ามัน ก็หาง่ายอยู่เหมือนกัน ไอ้ป้ายเนาะ ก็ ใกล้จะครบ 2,300 แล้วใกล้จะได้ในส่วนของริโป้แล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันเอามารีวิวเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้แบบเพื่อนๆได้เนาะถามว่าไอ้โจหยินเนี่ยมันเก่งยังไงก็คือ มันจะ สร้างโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนาะ แล้วก็ จะสุ่มเพื่อนร่วมทีม1คนเนี่ยโอนสถานะ debuff ทั้งหมดของเพื่อนไปให้กับโจหยินเนาะ แล้วก็ เนี่ย1ดาวฟ้านะครับ skill สามารถโอน effect debuff ของตนไปยังเป้าหมายแล้วก็ลด ATK เป้าหมายตอนนี้ก็คือ ถ้า เราดูด debuff มาแล้วเนี่ยแล้วมันก็ จะโอน debuff อ่ะ1อันบนตัวไปให้กับศัตรูแล้วก็ จะลด ATK ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโอเคมากเลยถ้าทำ3แดงเอ้ย3ฟ้านะ ทุกครั้งที่โอนสถานะ debuff ของเพื่อน1คนจะทำให้ ATK เพิ่มขึ้น10แล้วก็ ค่าความโกรธเพิ่มขึ้นนะก็ถือว่าเป็นดีเหมือนกันนะ ถ้ายิ่งเป็นดาวเขียวเนี่ยเมื่อเสริมโล่จะสุ่มเพื่อนร่วมทีม2คนเนี่ยที่มีพลังโจมตีสูงสุดอ่ะโอนสถานะ debuff ทั้งหมดอ่ะไปให้โจหยินอ่ะอันนี้คือแบบ ถ้าดาวเขียวเนี่ยคือแบบไม่ต้องลุ้นเลย คือยังไงก็แล้วแต่ถ้า ตัวของในส่วนของ จูโร่งผมเนี่ยที่มี ATK สูงสุดอ่ะโดน debuff อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะดึงไปให้กับโจหยินใช่ไหม เนี่ย debuff ทั้งหมดเลยนะดึงไปให้กับโจหยินแล้วก็ มันจะทำให้ ตัวเนี้ยไม่ติด debuff ใช่ไหม ดีมากนะซึ่งถามว่าทำไมมันถึง ดีมันถึงโกงก็ต้องบอกเลยว่า ในอนาคตนะครับมันจะมีในส่วนของ นี่ สัตว์วิญญาณหรือว่าที่ผมเรียกเนี่ยสัตว์วิญญาณแต่ว่ามันคือสัตว์เทพเนาะตอนที่เลเวล60เนี่ย แล้วก็เซิร์ฟเวอร์เปิดมา12วันเนี่ย มันจะมีสัตว์เทพเข้ามานะครับแล้วก็อันนี้เวล50โอ้ยอีกนานเนาะ เนี่ย พวกสัตว์พวกนี้มันจะมี เอฟเฟกต์บางตัวก็เป็นสร้างโล่บางตัวก็พวกจ่าย debuff พวกนั้นนะ คือโจหยินมันจะมาช่วยในเรื่องของตรงเนี้ยเราจะสามารถทำให้ตรงเนี้ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นเนาะ ก็ถ้าใคร ไม่ได้ปั้นไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าใครจะปั้นก็ปั้นได้เหมือนกันสำหรับในส่วนของโจหยินเนาะโอเค นั่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ